สวัสดีตอนเสารค่ะเตรียมพบกับการแผ่เกสนดอกไม้ค่ะมือนีเฮ็ดงานอยู่นอกโรงเรียนเลยค่ะพอรวราหีมายัางงามเพ็ดกันเลยไปปั่นนี้มาเด้ค่ะไหวถ่ายเด็กหน่อยออย้อนใส่เพ็ดค่ะก็ปั่นไป ส่วนนี้อาการนักดะ้ค่ะเพราะว่าแผ่เกสรดอกไม้ต้นนั่นน่นละค่ะตีแพลเพจแผ่ยางนักจะใส่เวลาประมาณสองอาทิตย์ในการเอ่อเ่มต้นเกสพรพลิพลิพลิเกสรฟุ้นละอองเกสรค่ะดอกอื่นก็แผ่อยู่ค่ะแต่ว่านักสุดนี่ก็คือดอกต้นเบียๆๆๆๆ้ยบเบี้ยบเบี้ยบอาไวัยทะเ็ดกระดาษ เอาไว้ไทเฮ็ดเผาจะสินะค่ะเดี๋ยวใบเวลาหนาใบใหม่ใบใหม่ลวกก็คือดอกใบจะสีเหลืองห้ามเลยค่ะหลายคนแผลย่างนักค่ะคนใดนภาษากรอน,นอเวว่าด้ะกรัมไม่เยอะจ้ากัานยัยฟอสมากแกะกันยัย Oh, kan de Jeg jobber Eg jobbar for søppemann. Å, søppemann? Er du søppemann? Da må du gå på land! Alle barna, kom hit før vi går inn. Dere nice. får lov å kaste. Alle barna, kom hit før vi går inn. Nei, stå her. Kom hit! Yeah. Alle barna, kom inn. Nei, bare står der. Ikke trekke på. Dere skal kaste ball på meg. Dere som er på meg, dere får lov å kaste, før vi går inn. Er det greit? Ja. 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 De som vil kaste, skal bare stå på teppet. Madrass, mener jeg.

ดีกัยใชมอนพิคดาบินะเอาเยอะเลยนนี่แหละค่ะความสุขความสนุกสนานของพวกเขาค่ะอยู่ในบ้านนะฮะเกณฑ์หรือว่าบ้านโรงเรียนอนุบาลของเพชรเด้อค่ะกะซิมีแต่พวกน้ำพวกหิมะบลายดังนั้นเพชรเลยพาเด็กหน่อยมาอยู่ของขอบคางคางบะอาโรงเรียนอนุบาลค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเจอกันคลิปหนะะ้าค่ะสวัสดีค่ะ